ชุมชนหลังตลาดเก่าวัดพญาไกรเขตบางคอแหลม เข้ามาทางนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ในซอยนี้นะ ก๋วยเตี๋ยวเรือสังกะสี นี่ครับร้านอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม
รับก่อนรับก่อนแล้วโค้กสองนั่นน่ะ
เอาเป็นอะไรคะไม่ถ้าเป็นกับข้าวกับข้าวไม่มีจะมีเป็นลาบ
อ่ารู้แล้วรู้แล้วแป๊บหนึ่ง อะไรนะครับ โต๊ะโต๊ะห้านะครับแคบหมูหนึ่งนะ
นี่อยู่นี่
แนน แนนต้องไปรับบินโต๊ะโต๊ะโต๊ะตาติ๊กให้ด้วยนะ
อันนี้มันน่าจะนานพี่
รับก่อนนะไอ้บินนั่นน่ะโต๊ะแฟนพี่ดา
ใครวะแฟนพี่ดา โต๊ะเก้ามีข้าวไหม ไม่มี
พี่ดาส่งโต๊ะหกให้ทีได้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจดให้ เพราเนื้อบดพริกแห้งเผ็ดน้อย
เลยจ้า
โต๊ะสองเก็บตังค์จ้า
โอเค ลูกค้ารอโต๊ะจะเป็นพี่คนนี้ก่อนนะครับ ให้เขาเขียนเลยให้เขาดูเมนูแล้วก็เขียนเลยครับพี่พี่ดา ไม่รู้ อันนี้โต๊ะสี่ เฮียอันนี้โต๊ะโต๊ะแปดแต่เนื้อกับหมูนะ เดี๋ยวลูกค้ารอโต๊ะสักครู่นะครับ ลืมกันมาก เดี๋ยวลูกค้ารอโต๊ะสักครู่นะครับ อันนี้กลับบ้านหน้าร้านนะครับของใคร ไม่มีเขียนนะ ไม่มีเขียนโต๊ะนะ
ค้าเยอะนะพี่นะ โอ้
ยังไม่หลุดเกลี้ยงเลยจะเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โห
ถ้าถ้าวันหยุดจะเยอะประมาณนี้เลยครับ
โอ้ เปิดเวลาไหนเนี่ยพี่
เปิดเก้าโมงครึ่งครับ ปิดหกโมงเย็นแต่ว่าของแล้วแต่จะหมดครับพี่
โอ้
บางทีบ่ายบ่ายโมงก็หลายๆอย่างหมดแล้วครับหมูสะเต๊ะหมดปอเปี๊ยะหมดอะไรพวกนี้ครับ
ก็หมดแล้วนะ ครับ อ๋อ แล้วมีวันหยุดไหมเนี่ย
ผมหยุดทุกวันพุธครับ
อ๋ออยู่ทุกวันพุธ
ใช่ครับ จะเป็นวันเดียว
ครับ
นักขัตฤกษ์อะไรพวกนี้เราเปิดปกติ
อ๋อ
เปลี่ยนน้ำ
เนี่ยนิดนึง
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับนี่แก
ขอบคุณค่ะ เฮียตัวนี้หมู
เนื้อเนื้อเนื้อ
ว่างนะจ๊ะ
มีโต๊ะแปดว่างนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ อ๋อ หมูน้ำตก ไม่กระเทียม ไม่กระเทียมใช่ ใช่พี่บอกว่าธรรมดาใช่ไหมคะ
เจ็ดสิบ
จ่ายไปแล้วนะคะ
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ขอโทษค่ะ ว่าไงนะพี่แนน
เจ๊เจ๊โต๊ะสี่
จ้าแป๊บนึง
มอสโต๊ะแปดว่างแล้วนะ
โอเค มีโต๊ะว่างแล้วนะครับพี่ถ้านั่งนั่งได้เลย
ครับผม
อันนี้น้ำใส่ของแก๊สก็ได้นะ
อันนี้ของไรเดอร์เสร็จแล้ว
อ่าอันนี้ส่งโต๊ะสองให้ทีครับ มีหมูเกาเหลาเนื้อ
นี่เนื้อนะครับคุณผู้ชม
เส้นเล็กเนื้อ
นี่หมูนะ
ไปส่งลูกน้องแล้วกลับมาใหม่
พี่แนนจะไปถามโน่นถามนี่
อืม อร่อย น้ำซุปอร่อย น้ำซุปอร่อยครับ อืม อร่อย ก็มีหมูสเต็ก
จิ้มมือหมูสเต็กจิ้มอันนี้ก่อน
อืม
จิ้มน้ำจิ้ม
หมูสเต็กเปล่าๆก็อร่อย
ครับผมสวัสดีครับผมบอสนะครับเป็นเจ้าของเรือเอ้ยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสังกะสีนะครับสาขาเจริญกรุงนะครับพี่ก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าเส้นพระรามสามเจริญกรุงหรือว่าในละแวกกรุงเทพนะครับมาทานที่ร้านได้นะครับร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธเปิดเก้าโมงครึ่งปิดหกโมงเย็นครับผม
มีราคาที่เท่าไหร่บ้างพี่
เริ่มต้นอยู่ที่ยี่สิบบาทครับพี่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ
อ๋อยี่สิบ
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถ้าเป็นบะหมี่ถาดนะ ครับผม
ฝากเพจฝากเพจฝากอะไร
อ่าเพจผมก็ตรงตัวเลยครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสังกะสีครับใน Facebook TikTok ทุกอย่างมีหมดเลยครับ ครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าจะโทรสอบถามเรื่องโต๊ะหรือว่าโทรสอบถามร้านปิดก็จะเป็นศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หก ห้า สองครับผมเบอร์ผมเอง
โอเคขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ